อีสานนัวสวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้ได้เมนูลาบเทาแซ่บๆ ค่ะ ใส่เนื้อปลากับบักหอยขมค่ะพี่น้อง ส่วนผสมก็สิมีพวกสมุนไพรต่างๆ ค่ะ มีบักถั่วพร้อมค่ะ บักถั่ว บักเขือคืนค่ะ บักแข้ง ต้นหอมผักชี หอมเปรย์ ผักแพวค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ มีแต่แนวหอมๆ ค่ะพี่น้อง ซอยใส่กัน ดังไฟต้มบักหอยซะก่อนค่ะ ค้างหม้อใส่ใบบักขามใส่เกลือค่ะ ต้มสุกแล้วก็จั่งจิ้มเอาโตมันออกมาไว้เนาะพี่น้อง นี่ค่ะ ส่วนเทาเนี่ยจะล้างน้ำหลายๆ น้ำเลยค่ะ เทานี่เขาเจ้าสิเอิ้นว่าสาหร่ายน้ำจืดค่ะพี่น้อง ล้างจนสะอาด มันจะอยู่ในน้ำสะอาดเด้อค่ะ น้ำที่เทามันอยู่จะเป็นใสๆ ค่ะ แต่ก็ต้องเอามาล้างหลายๆ น้ำจนมันสะอาดคักๆ เสร็จแล้วก็ปั้นน้ำถิ่มค่ะพี่น้อง ปั้นน้ำออกแล้วก็เอามาสับค่ะ อยู่บ้านอีแม่เพิ่นบ่ได้ต้มใส่น้ำร้อนเด้อค่ะ สับไว้แล้วก็จั่งเอาน้ำต้มปลาเดือดๆ อะค่ะพี่น้อง มาเทใส่น้ำปลาร้าค่ะ น้ำต้มปลาร้าเทใส่ให้มันสุกค่ะ ลวกให้มันสุก แต่ถ้าไผอยากเอาไปต้มใส่น้ำร้อนๆ ก็ได้คือกันเด้อค่ะ ลวกน้ำร้อนไปเลยก็ได้ค่ะ ก็มาเตรียมเครื่องซอยถั่ว ซอยบักเขือคืนค่ะ แล้วก็ข่าตะไคร้ก็ซอยเป็นตอนน้อยๆ แบบนี้นะคะ ข่าอ่อนเนี่ย หัวข่าอ่อนซอยตอนน้อยๆ สับใส่ค่ะ ก็ต้มปลาใส่เกลือใส่น้ำปลาร้าค่ะพี่น้อง เอาน้ำต้มอันนี้ล่ะค่ะ ไปลวกเทาให้มันสุก โตปลานี่ค่ะสุกแล้ว แกะเอาแต่เนื้อไปตำค่ะ ตำเนื้อให้มันละเอียด เพราะว่าตอนที่เอาไปใส่ลาบเทา ส่วนผสมมันจะได้เข้ากัน เทน้ำร้อนๆ นี่ใส่เทาไปเลยค่ะ เทแช่ไว้แล้วก็ค่อยปรุงรสค่ะ มื้อนี้ได้ปลาเข็งพี่น้อง ได้ปลาเข็งใส่ลาบเทา เนื้อปลาเข็งนี่ปิ้งกินนี่แซ่บแซ่บเด้อ เป็นปลาที่มีความมันๆ จักหน่อยค่ะ แล้วก็เนื้อมันแซ่บพี่น้อง ผสมครบแล้วก็สิมาปรุงรสค่ะ เครื่องปรุงลาบเทาเนี่ย เครื่องปรุงรสบ่มีหยังเลยพี่น้อง มีแต่น้ำปลาชูรสค่ะ เพราะว่าปลาร้าเราได้ต้มใส่ปลาไปแล้วนะคะ น้ำต้มปลาร้า แล้วก็ใส่พริกป่นข้าวคั่วนี่ล่ะพี่น้อง ถ้าอยากเผ็ดมากขึ้นก็ใส่ซอยบักพริกสดใส่นำก็ได้ค่ะ เสร็จแล้วก็ใส่เนื้อปลา ใส่หอย ใส่ผักทุกอย่างลงไปค่ะ ผักนี่จะมีต้นหอม ผักชี ผักหอมเปรย์ค่ะ แล้วก็ผักแพวพี่น้อง หัวข่าอ่อน ตะไคร้ค่ะ บักแข้ง เทลงไป เฮ็ดตอนน้อยๆ ค่ะ เวลาซดจั่งซี้ ซดง่ายๆ นะคะพี่น้อง หยำง่ายๆ พร้อม อันนี้ใส่ชูรสน้ำปลาลงไป กะแบบบ่ต้องใส่หลายค่ะ ใส่ทีละหน่อยก่อน ถ้าเกิดมันเค็มจั่งสิแก้ ถ้ามันเค็มมันแก้ยากมาก ค่อยๆ เติมให้มันแก้ได้ บ่นัวก็เติมผงนัวไปอีกเนาะค่ะ เสร็จแล้วก็คนให้มันเข้ากันพี่น้อง ส่ำนี้ล่ะค่ะ ลาบเทา อาจจะเสียเวลาเตรียมเครื่องจักหน่อยอยู่ค่ะ แต่ตอนปรุงนี่บ่ยากเลยค่ะพี่น้อง นี่จ้า เรียบร้อยแล้วค่ะ ตักเสิร์ฟค่ะ ผักกับกะกินได้ทุกอย่างเลยพี่น้อง ผักกระถิน บักแตง เครื่องหอมมันหลายค่ะ ซดนัวๆ เลยพี่น้อง หอมๆ มาจ้ะพี่น้อง แซ่บๆ นำกัน สวัสดีค่ะ